สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้คุณครูจะพามาเรียนรู้เรื่องที่ใกล้ตัวเรา และเราใช้กันบ่อยๆในชีวิตประจำวัน แต่บางครั้งเราอาจจะไม่รู้เลยว่ามันสำคัญมากแค่ไหน นั่นก็คือแผนที่และระบบสารสนเทศภูมิศาสตร์ หรือที่เรียกกันว่า GIS นั่นเองค่ะ และก่อนอื่นคุณครูอยากถามนักเรียนทุกคนว่ามีใครบ้างที่เคยใช้ Google Map เวลาไปเที่ยวหรือเคยเปิด GPS เวลาหาทางไปบ้านเพื่อนบ้างคะ เคยใช่ไหมคะ ถ้าเคยใช่แล้วค่ะ ที่เรากำลังใช้กันอยู่นั่นแหละก็คือส่วนหนึ่งของ GIS นั่นเองค่ะ นักเรียนลองคิดตามครูดูนะคะ ถ้าวันหนึ่งโลกใบนี้ไม่มีแผนที่เลย เวลาเราจะเดินทางไปที่ที่ไม่รู้จัก เราจะทำยังไงกันดีคะ เห็นไหมคะว่าแผนที่และ GIS สำคัญกับชีวิตเรามากๆเลย และต่อมาคุณครูจะเข้าเนื้อหาหลัก จะให้เด็กๆมาทำความรู้จักกับระบบ GIS มากขึ้น นักเรียนมาตั้งใจฟังกันเลยนะคะ 1. ความหมายและความสำคัญของแผนที่ แผนที่คือภาพแทนพื้นที่จริงบนพื้นที่ราบ ช่วยให้เราเข้าใจตำแหน่งระยะทางและความสัมพันธ์ของสิ่งต่างๆในพื้นที่ แผนที่จึงมีประโยชน์ทั้งในชีวิตประจำวัน เช่น ใช้เดินทาง ใช้ท่องเที่ยว รวมถึงการทำงานในหลายๆอาชีพ เช่น ทหาร วิศวกร หรือแม้แต่นักภูมิศาสตร์นั่นเองค่ะ และต่อมาเรามาดูองค์ประกอบของแผนที่แล้วกันต่อนะคะ ต่อนะคะ นักเรียนลองสังเกตแผนที่สักแผ่นนะคะ จะเห็นว่าแผนที่มีองค์ประกอบหลักๆที่สำคัญดังนี้ 1. ชื่อเรื่อง ชื่อเรื่องจะบอกว่าแผนที่นี้เกี่ยวกับอะไร เช่น แผนที่ประเทศไทย แผนที่เส้นทางเดินรถไฟ 2. จะเป็นมาตราส่วน เรามาดูมาตราส่วนมีหน้าที่ทำอะไรกันนะคะ มาตราส่วนมีหน้าที่บอกความสัมพันธ์ระหว่างระยะบนแผนที่กับระยะจริง เช่น 1 เซนติเมตรบนแผนที่อาจจะเท่ากับ 1 กิโลเมตรจริง และ 3. สัญลักษณ์ เรามาดูกันค่ะว่าสัญลักษณ์ทำหน้าที่อะไร สัญลักษณ์ทำหน้าที่ใช้แทนสิ่งต่างๆ เช่น เส้นสีน้ำเงินใช้แทนแม่น้ำ สัญลักษณ์รูปบ้านแทนชุมชน 4. ทิศทาง เรามาดูกันค่ะ ทิศทางทำหน้าที่อะไร ทิศทางมักมีลูกศรชี้ไปทางทิศเหนือเพื่อบอกตำแหน่งทิศทาง 5. คำอธิบาย คำอธิบายสัญลักษณ์ คำอธิบายสัญลักษณ์เป็นตารางเล็กๆ บอกว่าสัญลักษณ์นี้แต่ละแบบหมายถึงอะไร และต่อไปเรามาทำกิจกรรมย่อยกันต่อนะคะ นักเรียนลองสังเกตแผนที่ในสไลด์ที่คุณครูให้ดูนะคะ นักเรียนลองสังเกตตรงนี้นะคะ นักเรียนลองสังเกตดูนะคะ สังเกตที่มีรูปต้นไม้เล็กๆอยู่ นักเรียนคิดว่าสัญลักษณ์นี้หมายถึงอะไรคะ ใครตอบได้บ้างคะ ถูกต้องค่ะ เก่งมากๆเลยค่ะ สัญลักษณ์นี้หมายถึงพื้นที่ป่าไม้นั่นเองค่ะ ต่อไป 3 ระบบสารสนเทศภูมิศาสตร์ หรือที่เรียกว่า GIS นั่นเองค่ะ หรือที่เรียกว่า GIS นั่นเองค่ะ ต่อมาเราก็มาทำความรู้จักกับ GIS กันค่ะ GIS ย่อมาจากคำว่า Geographic Information System หรือระบบสารสนเทศภูมิศาสตร์ หมายถึงการใช้คอมพิวเตอร์ และเทคโนโลยีช่วยเก็บรวบรวม จัดการ และวิเคราะห์ข้อมูลทางภูมิศาสตร์ เพื่อให้เราสามารถเห็นข้อมูลในรูปแบบของพื้นที่ที่เข้าใจง่ายค่ะ หรือเราจะพูดกันง่ายๆ ก็คือ GIS คือการทำให้แผนที่มีชีวิตจริง และฉลาดขึ้นไม่ใช่แค่กระดาษนิ่งๆค่ะ ต่อมานะคะ 4 เรามาทำความรู้จักกับประโยชน์ของ GIS นะคะ นักเรียนสงสัยไหมคะว่า GIS ใช้ทำอะไรได้บ้าง เรามาดูกันค่ะ 1. GIS ใช้เดินทาง ค้นหาเส้นทางที่สั้นที่สุด หรือหาทางลัดไปยังจุดหมาย เช่น Google Map 2. เกษตรกรรม ใช้ข้อมูลดิน น้ำ และสภาพอากาศ เพื่อวางแผนที่การเพาะปลูก 3. การวางผังเมือง ใช้วางถนน วางระบบน้ำ ระบบไฟฟ้า 4. การจัดการภัยพิบัติ ใช้หาพื้นที่ที่เสี่ยงน้ำท่วม เสี่ยงไฟป่า หรือเสี่ยงแผ่นดินไหวนั่นเองค่ะ นักเรียนเห็นไหมคะว่า GIS ไม่ได้มีแค่เรื่องเดินทาง แต่ยังช่วยสังคมได้หลายๆด้านเลยค่ะ และต่อมาคุณครูจะมาสรุปกิจกรรมและปิดท้ายบทของวันนี้กันนะคะ เอาละค่ะ นักเรียนเรามาทบทวนกันอีกครั้งนะคะ แผนที่คืออะไรคะ นักเรียนคนไหนตอบครูได้บ้างคะ เดี๋ยวครูให้คะแนนค่ะ ถูกต้องค่ะ แผนที่คือภาพแทนพื้นที่จริง เก่งมากๆเลยค่ะ และแผนที่มีองค์ประกอบสำคัญคืออะไรบ้างคะ นักเรียนคนไหนตอบครูได้บ้างเอ่ย ถูกต้องค่ะ แทนชื่อเรื่อง มาตราส่วน สัญลักษณ์ ทิศทาง คำอธิบายสัญลักษณ์นั่นเองค่ะ เก่งมากๆเลยค่ะ และสุดท้าย GIS ช่วยเราอย่างไรได้บ้างคะ นักเรียนคนไหนตอบครูได้บ้างเอ่ย ใช่แล้วค่ะ ใช้เดินทาง วางผังเมือง เกษตรกรรม และช่วยเรื่องภัยพิบัตินั่นเองค่ะ งั้นครูขอย้ำอีกทีหนึ่งนะคะ วันนี้เราได้เรียนรู้เรื่องแผนที่เครื่องมือสำคัญในการบอกตำแหน่งและทิศทางส่วนของ GIS ก็คือการนำเทคโนโลยีเข้ามาทำให้แผนที่ฉลาดขึ้น และมีประโยชน์มากมาย ดังนั้นครั้งหน้าเวลาเราจะเปิด Google Map อย่าลืมนึกถึงว่านี่แหละ คือหนึ่งในสิ่งที่เราได้เรียนรู้ในวันนี้นะคะ และสำหรับวันนี้คุณครูขอขอบคุณนักเรียนทุกคนที่ตั้งใจฟังคุณครูสอนอย่างคุณครูสอน แล้วเจอกันใหม่ในบทเรียนหน้านะคะ สวัสดีค่ะ